ข้อ 22 นะครับ ข้อใดเรียงลำดับขั้นตอนของการปฏิสนธิและการเจริญได้ถูกต้อง โดยมีลำดับอย่างนี้ครับ 1. การแบ่งเซลล์ครั้งแรก 2. การสังเคราะห์ DNA ใหม่ 3. การเกิด fertilization membrane 4. การปล่อยเอนไซม์จากอะโครโซมของอสุจิ 5. การรวมนิวเคลียสของอสุจิกับนิวเคลียสของไข่ ตัวเลือกกอไก่นะครับ <coughs> 4 3 5 2 1 ตัวเลือกขอไข่ 2 3 4 5 1 ตัวเลือกคอควาย 3 4 5 2 1 ตัวเลือกงองู 4 5 3 2 1 ตัวเลือกจอจาน 5 3 4 2 1 นะครับ เรามาดูก่อนว่าการก่อนที่จะปฏิสนธินะครับ อสุจิกับไข่เขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ขั้นแรกครับ อสุจิเมื่อมาถึงตัวไข่แล้ว จะปล่อยสารที่อยู่ภายในอะโครโซม ออกมา สารนี้จะทำหน้าที่ย่อยเปลือกของไข่ หรือชั้นสีเหลืองๆที่เห็นในภาพนะครับ หลังจากย่อยเปลือกของไข่แล้วเนี่ย เขาจะดึง นิวเคลียสของอสุจิเข้าไปภายในไข่ เมื่อนิวเคลียสของอสุจิเข้าไปในไข่แล้วเนี่ย ไข่จะสร้างชั้นชั้นนี้ขึ้นมา เนี่ยครับ เรียกว่า fertilization envelope ชั้นนี้ครับจะเป็นชั้นที่ป้องกันไม่ให้เกิดการปฏิสนธิซ้อน คือพอเกิดชั้นนี้ขึ้นมาปุ๊บ อสุจิตัวอื่นถ้าจะมา ก็จะเข้าไม่ได้แล้วนะครับ จากนั้น นิวเคลียสของอสุจิจะไปรวมกับนิวเคลียสของไข่ในภายหลังจากขั้นตอนนี้ ดังนั้น ขั้นตอนแรกเนี่ยครับที่ เกิด ก็คือการเกิด fertilization membrane ใช่ไหมครับ จากลำดับนี้อันนี้จะเป็นขั้นตอนแรก ขอโทษครับขั้นตอนแรกคือการปล่อยเอนไซม์จากอะโครโซมของอสุจิ จากนั้นจะเกิด fertilization membrane นะครับ ปล่อยเอนไซม์จากอะโครโซมก่อน แล้วเกิด fertilization membrane จากนั้น จะเกิดการรวมของนิวเคลียสของอสุจิกับเซลล์ไข่ นิวเคลียสของไข่นะครับ ถ้าเราพิจารณาแค่นี้เราก็จะได้คำตอบแล้วว่าเริ่มที่ เบอร์ 4 ก่อนใช่ไหมครับ เราค่อยไปเบอร์ 3 แล้วค่อยเบอร์ 5 ในตัวเลือกก็มี 4 3 5 แค่ข้อนี้ข้อเดียว ก็ตอบข้อกอไก่ได้เลย แต่ทีนี้เรามาดูกันต่อครับ หลังจากที่นิวเคลียสของอสุจิกับไข่รวมกันแล้ว ก็จะเกิดการ สังเคราะห์ DNA ขึ้นมาใหม่ ซึ่งเป็น DNA ใหม่เนี่ยครับ ก็คือเป็น DNA ของลูกแล้วนะครับ พอสังเคราะห์ DNA ใหม่เสร็จปุ๊บก็ค่อยแบ่งเซลล์ครั้งแรกนะครับ ดังนั้นลำดับ ก็คือตอบข้อกอไก่ครับ คือ ปล่อยเอนไซม์จากอะโครโซมของอสุจิก่อน จากนั้นเกิด fertilization envelope แล้ว นิวเคลียสของอสุจิจึงค่อยเข้าไปรวมกับนิวเคลียสของไข่ พอนิวเคลียสของอสุจิรวมกับไข่แล้ว ก็จะเกิดการสังเคราะห์ DNA ใหม่ซึ่งเป็น DNA ของลูก จากนั้นจึงเกิดการแบ่งเซลล์นะครับ